อดยิ้มไม่ได้เลยทุกคนคือจะ react วงนี้เมื่อไหร่คือแบบ เฮ้ยอ่ะ อย่างเงี้ยมีความความรู้สึกในใจแบบเฮ้ยอ่ะอย่างเงี้ย ทุกคนคิดเหมือนตังเมไหมว่า วงเนี้ยที่ตังเมจะกำลังจะทำการ react ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยมันคือวงที่ visual ทุกวงเลยอะไม่ใช่ทุกคนเลยอะทุกคนจริงๆคือหล่อทุกคนหลับตาชี้คนไหนได้หมดนะจ๊ะใช่ไหมกับวง ENHYPEN นะจ๊ะหรือ ENHYPEN นะครับผมเขาได้ออก เอ็ม วี ใหม่แล้วนะครับผมชื่อว่า Drunk-Dazed จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยไหมไปดูกันเลยดีกว่าว่าความหล่อของน้องๆเนี่ยจะโตขึ้นหรือว่าเท่าเดิมนะจ๊ะไปกันเลย อ่ะเฮ้ยแค่สามคนนี้ก็คือวัวตายควายล้มแล้วสะ ใครอ่ะ ใครอย่าบังอาจนะ ซึ่งอย่าบังอาจนะ Birthday party เหรอ You invited your birthday party นุกุเซโอว้าว เนี่ยหล่อมากเลยเนาะ ทุกคนเถียงตรงนี้ไหมว่าคือ visual ทั้งวงอะไม่มีคนไหนเป็น visual คนเดียว น้อง บี ที เอส ที่เป็นอะไรที่ปังปัวประมังปังปีมากเลย อ๋อหล่อมากน้องไม่มีความเด็กอีกต่อไปแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว โอ้ my god อุ้ยอยากเจาะหูเลยอ่ะหาเจาะหูดีกว่าเพื่อจะหล่อเหมือนเขา ว้าว อุ้ยก็ยังเป็นคอนเซปต์แบบ เหนือมนุษย์เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้ my god โอ้ my god เต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ ไอ้นาง โอ้ยท่าสวยคือท่ามันคือ ENHYPEN เลยอ่ะมันคือท่า ENHYPEN อ่ะแบบมันมีความเป็น ENHYPEN อ่ะ โอ้ตายแล้ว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 ไว้ตายแล้ว น้องดีสดใจเรื่องอะไรและบริการมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้อยากลู่ขึ้นมาทันทีเลยจ้าอยากลู่ขึ้นมาทันทีเอาขอเลือดน้องแป่งลู่ด้วยกันจ้า เจ๊กเจ๊กเจ๊ก โอ้ ลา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  ต้องต้องเป็นเด็กอย่างนี้เท่านั้นถึงจะเต้นอะไรอย่างนี้ได้แค่เต้นก็ปวดหลังแล้วอะ โอ้ยน่ารัก อ้าว น่ารักมากเลยอะน้องไม่มีความบ้องแบวอีกต่อไป ลืมเรื่อง sorry ไปเลยอะ ผมขาวคือดีต่อใจเวอร์เดี๋ยวฉันจะย้อมขาวแล้วฉันไม่สนใจแล้วฉันจะย้อมขาวแล้วจ้าจะย้อมขาวแล้วจ้า บ่ได้จ้า เออ คืออะไร เออ คอนเซปต์วงนี้คือมาแบบ เหนือมนุษย์ตลอดอะไรอะ เลือด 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 อุ้ย โอ้ยยังไม่จบเหรอ โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะขออภัยที่จำชื่อน้องๆไม่ได้นะจะจำได้แค่เจ๊คนเดียว คือรู้ว่าวิชวลทั้งวงเนี่ยหล่อทั้งวงจริงๆอ่ะ Oh my god โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ อ๋อ ใส่มาดีเวอร์ใส่มาดีเวอร์โอ้ลูกกระเดือกโอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแทงมาเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายปอดแป๊บอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวแล้วน้องก็นอนกับเพื่อนอ๋อก็คือปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้ที่คิดไปเอง เออ แค่นี้เหรอ บทจะจบก็คือจบเลยเหรอ Oh my god โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Dance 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 เนี่ย สำหรับเพลง Drunk Dance นะจ๊ะของ ENHYPEN นะจ๊ะ comeback ครั้งนี้ก็คือมีความโตขึ้นจิ๊กนึงนะจ๊ะจิ๊กนึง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  มีความ น่ารักมีความหล่อเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะจ๊ะเรื่องความน่ารักความหล่อแต่ ท่าเต้นก็คือยังเป็น ENHYPEN เหมือนเดิมที่แข็งแรงดุดันแล้วก็แบบปัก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  นะจ๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เพลงดีมากนะโอเคครับผมใครเป็น แฟนคลับ ENHYPEN คอมเมนต์เลยนะจ๊ะว่าน้องแต่ละคนชื่ออะไรนะจ๊ะจำไม่จะได้ทำการทำความรู้จักอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทำไมก็ลืมไปบ้างแล้วนะจ๊ะสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะถ้า ENHYPEN มี comeback อีกตรงนี้มา react แน่นอนจ้ะตอนนี้ตรงนี้ต้องขอตัวลาไปกันแล้ว บ๊ายบาย Dance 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 dance.